ราศีที่ในช่วงนี้พ้นทุกข์พ้นภัยได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ คงเป็นที่น่าชื่นใจเพราะตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วมีข่าวไม่ดีมากมายและที่สำคัญคือมันมีบางเรื่องบางอย่างที่เราทำให้เราห่างจากบุญกิริยาที่เคยทำ เคยไหว้พระเคยทำบุญเราก็ห่าง พอเราห่างที่พึ่งทางใจก็ไม่มี แต่ก่อนเวลาคนไม่สบายใจหมอดูก็ให้ไปทำบุญ อย่างน้อยสุดก็สบายใจ แล้วก็เป็นบาทฐานเป็นกำลังเป็นพื้นฐานว่าวันนี้เรามีบุญสะสมไว้แล้ว นะครับเพราะเรายังไม่ได้หลุดพ้น เรายังต้องมีหน้าที่เราต้องสั่งสมการ สร้างพละห้าให้เป็นกำลังพละห้าหมายถึงศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันต้องสะสมไปยาวนานมันไม่ง่ายดังนั้นบุญจึงเป็นพื้นฐานง่ายๆและชาวราศีมังกรก็เป็นราศีหนึ่งที่เป็นราศีจะสั่งสมบุญไว้พอสมควร เลยทำให้เวลานี้นะครับดาวแทบทุกดวงไม่ได้ให้โทษกับชาวราศีมังกร มันจึงเป็นข้อสรุปว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรจึงพ้นทุกข์พ้นภัย จึงทำให้ราศีมังกรจึงต้องรีบฟื้นตัวเพื่อ ฉุดดึงคนรอบตัวที่อยู่ในราศีต่างๆในครอบครัวในบริษัทห้างร้านกิจการที่คุณดูแลบริหารปกครองจัดการได้มีกำลังนำพา เพราะจะได้ช่วยกันขับเคลื่อนสังคหวัตถุสี่ครับคือต้องช่วยเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะว่าในยามนี้คนมีกำลัง จะต้องนำพาช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นๆให้พ้น มันอาจจะไม่ได้พ้นทุกข์จากการเวียนเกิดแต่พ้นทุกข์จากธุระภาระที่มีอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรคุณคือพระเอกนางเอกครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ พ้นทุกข์พ้นภัยได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ